สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวมนตราแสนคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นและครูผู้สอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 ค่ะ นักเรียนในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 23 คนด้วยกันนะคะ ชาย 13 คน หญิง 10 คนนะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 การสอนแบบ on demand นะคะ จะมีนักเรียนที่เรียนแบบ on demand จำนวน 19 คน และการสอนแบบ on hand นะคะ ก็จะมีนักเรียนที่เรียนทั้งหมด 4 คนนะคะ ชั่วโมงสอนนะคะ 1 สัปดาห์ก็จะสอนทั้งหมด 30 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ โดยจะเน้นหนักไปที่วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับประเด็นท้าทาย วPA นะคะ ก็เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่องนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 ค่ะ ด้านที่ 1 นะคะ การจัดการเรียนรู้ 1.1 นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และ 2 นะคะ ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้นะคะ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแก่ผู้เรียนอย่างสูงสุดนะคะ ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งนักเรียนป.1 เราจะต้องเน้นหนักไปเรื่องการอ่านออกเขียนได้เป็นหลักนะคะ 1.3 นะคะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ เน้นกระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นในการเรียนช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้จัดตั้งรายกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนชั้นป.1/2 นะคะ โดยนักเรียนที่เรียนแบบ on demand นะคะ ทุกเช้าเวลา 8 นาฬิกา คุณครูผู้สอนก็จะส่งคลิปการเรียนนะคะ ไปให้กับผู้เรียนเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะส่งงานกลับมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้คุณครูตรวจเพื่อให้คะแนนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานที่นักเรียนได้ส่งให้กับคุณครูนะคะ
สวัสดีค่ะ คอรอเอืองอเครื่องเครื่องไม่เอกเครื่องบออีดอบิน เครื่องบิน นออำนำนำไม่โทน้ำ ขอแอะงอแข็ง น้ำแข็ง ขออะค่ะ หอยออะนอหยัน ขยัน รออูกอลูกชออีนอชินชินไม่โทชิ้น ลูกชิ้น นออานานาไม่เอกหน้ารออะกอรัก น่ารัก เครื่องบิน น้ำแข็ง ขยัน ลูกชิ้น น่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จีบหงาย จีบคว่ำ ขอบคุณค่ะ
1.4 นะคะ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้นะคะ ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand นะคะ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการจัดทำคลิปการสอน ข้าพเจ้าก็ได้นำเพลง ได้นำคลิปการสอนในการทำกิจกรรมต่างๆ เข้ามาสอนนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถมีความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้าพเจ้าได้จัดทำคลิปการสอนโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะนำคลิปการสอนลงในเว็บไซต์ YouTube ตอนเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาก็จะนำคลิปนะคะ ลงในไลน์กลุ่มเพื่อให้นักเรียนได้เรียนนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะส่งคลิปการอ่านหรือว่าชิ้นงานนะคะ กลับมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคลิปการสอนนะคะที่คุณครูมนตราได้จัดทำขึ้นมานะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมอีก 2 คำนะคะ คำแรกคำว่า glitter glue glitter glue นะคะ glitter glue glitter ปึ๊บโทษที ชืบแบ่งครึ่งนะคะ grit G L I T grit G L I T grit ต่อมา T E R T T E R T glitter glitter ต่อมาคำที่สอง glitter แปลว่า glitter ภาษา อังกฤษภาษาไทย glitter เป็นคำทับศัพท์นะคะ G L U E glue G L U E glue glitter glue glue แปลว่ากาวนะคะแปลก็จะเป็น กาว glitter นั่นเองนะคะกาว glitter ก็คือเป็นกาวที่มี glitter อยู่ข้างในที่มี glitter ก็คือเป็นกากเพชรลูก เล็กๆมันเวลามันจะโดนแสงมันจะสะท้อนแสงนะคะ เขาเรียกว่ากาว glitter นะคะ คำที่สองค่ะเด็กๆคำที่สอง love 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 แปลว่าความรักนั่นเอง L L O V E love ความรักนะคะความรักที่นักเรียนมีต่อแม่มีต่อปู่ย่าตายายหรือสิ่งของที่นักเรียนรัก love ความรักนะคะความรัก L O V E love ความรักนะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ให้นักเรียนเขียนสองคำคำว่า glitter glue หรือแปลว่ากาว glitter ข้อนี้นะคะ ถ้าคำแปลมันเยอะ นักเรียนไม่ ถ้าคำอ่านมันยาวนักเรียนไม่เขียนก็ได้ นักเรียนเขียนเฉพาะคำแปลก็ได้นะคะ glitter glue กาว glitter อันนี้นะคะมัน ยาวนักเรียนไม่เขียนลงในสมุดก็ได้นะคะ ต่อมา love love ความรักนะคะเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะในชั่วโมงนี้เราเจอกันเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ หลังจากที่ได้จัดการเรียนการสอน เสร็จในแต่ละเรื่องแล้วนะคะ ข้าพเจ้าได้ทำการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้แต่ละ รายชั่วโมงเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ถึงสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนเรื่องนั้นๆนะคะ แล้วก็จะนำปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะ ด้านการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะคะ ข้าพเจ้าได้ สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ เน้นกระบวนการคิด ทักษะชีวิตของผู้เรียนค่ะ ด้านต่อมาอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ โดยข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงามอยู่เสมอนะคะ โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ข้าพเจ้าได้มีการ สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนอยู่เสมอนะคะ
1 2 3 4 5
ค่ะด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้าได้จัดตั้งไลน์กลุ่ม ของห้องเรียนนะคะ ชื่อป.1/2 นะคะ โดยในไลน์กลุ่มนี้นะคะ จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand นะคะ และใช้ติดต่อพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ในตอนเช้าของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ คุณครูก็จะส่งคลิปการสอนให้กับผู้เรียนนะคะ เมื่อนักเรียนไม่เข้าใจในการ เรียนเรื่องใดนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบถามได้จากไลน์กลุ่ม หรือว่านักเรียนสามารถโทรมาหา คุณครูนะคะ เพื่อปรึกษาพูดคุยในการเรียนการสอนได้ค่ะ ค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนนะคะ เพื่อใช้ในการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนนะคะ เช่น ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง การตัดสินผลการเรียนปลายภาคเรียนนะคะ หรือว่าเกรดเฉลี่ยนั่นเอง ข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านสุขภาพอนามัยนะคะ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ และข้าพเจ้านะคะได้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ ถ้าผู้เรียนคนไหนมีปัญหาเรื่องการเรียนการสอนนะคะ ข้าพเจ้าก็จะ ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะ โดย ช่วยผู้ปกครองนะคะ ในการแก้ไขปัญหาการเรียนของนักเรียนนะคะ ด้านที่ 3 นะคะ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ ฝึกฝนทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประชุม การเตรียมความพร้อมในการวางแผนการทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ เช่น การอบรม การจัดสอบการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนนะคะ หรือ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ